สวัสดีครับกับผมนายณรงค์ฤทธิ์ นพสวัสดิ์ คณะครุศาสตร์โปรแกรมวิชาภาษาไทยวันนี้จะมา present เกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรนะครับ ความหมายของหลักสูตรคือหลักสูตรคือแผนซึ่งได้ออกแบบจัดทำขึ้นเพื่อแสดงถึงจุดหมายการ จัดเนื้อหากิจกรรมและประมวลประสบการณ์ในแต่ละโปรแกรมการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาในด้านต่างๆ ตามจุดหมายที่ได้กำหนดไว้ นะครับ แล้วก็ ความสำคัญของหลักสูตร หลักสูตรเปรียบเสมือนตัวแม่บทหรือหัวใจของการศึกษาที่ถือเป็นแก่นสำคัญในการวางแนวทางการจัดการศึกษา เป็นตัวกำหนดทิศทางของการศึกษาในการที่จะทำให้ความรู้ การเสริมสร้างเจตคติตลอดทั้งการฝึกฝนในด้านต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนารอบด้านนะครับ ประเภทของหลักสูตรนะครับ ประเภทต่างๆของหลักสูตรดังต่อไปนี้นะครับ หลักสูตรเนื้อหาวิชา หลักสูตรหมวดวิชา แล้วก็หลักสูตรสัมพันธ์ หลักสูตรสหสัมพันธ์ หลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรประสบการณ์ และหลักสูตรบูรณาการนะครับ องค์ประกอบของหลักสูตรนะครับ ประกอบไปด้วยที่สำคัญของหลักสูตรมีดังต่อไปนี้นะครับ เป้าหมาย หรือจุดประสงค์และนโยบายการศึกษานะครับ หมายถึงสิ่งที่รัฐบาลต้องการตาม แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานะครับ จุดมุ่งหมายของหลักสูตรนะครับ เพื่อผลส่วนรวมที่ต้องการให้เกิดแก่ผู้เรียนหลังจากเรียนจบหลักสูตรไปแล้วนะครับ สามารถประกอบอาชีพได้หรือทำในสิ่งที่ตนได้เรียนมาได้นะครับ รูปแบบและโครงสร้างของหลักสูตรนะครับ หมายถึงลักษณะและแผนผังที่แสดงแจกแจงวิชาหรือกลุ่มวิชาหรือกลุ่มประสบการณ์นะครับ องค์ประกอบหลักสูตรนะครับ จุดประสงค์ของวิชาหมาย ก็จะเป็นผลที่ต้องการให้เกิดแก่หลังจากที่ได้เรียนวิชานั้นไปแล้วนะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงครับ เนื้อหาสิ่งที่ต้องการให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทักษะความสามารถที่ต้องการให้มีรวมทั้งประสบการณ์ที่ต้องการให้ได้รับนะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับ สิ่งที่ต้องการให้ผู้เรียนได้เรียนรู้มีทักษะและความสามารถหลังจากที่ได้เรียนรู้เนื้อหาที่กำหนดไว้นะครับ ยุทธศาสตร์การเรียนการสอนครับ หมายถึงวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมและมีหลักเกณฑ์เพื่อให้บรรลุ ตามจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับ องค์ประกอบ ของหลักสูตรต่อจากของสไลด์แรกนะครับ คือการประเมินผลนะครับ การประเมินผลของผู้เรียนเนี่ยเพื่อใช้ในการปรับปรุงการเรียนการสอน แล้วก็หลักสูตรในการต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการให้หลักสูตรนั้นดีขึ้นนะครับ วัสดุหลักสูตรและ วัสดุอุปกรณ์หลักสูตรและสื่อการเรียนการสอนนะครับ ก็หมายถึงพวกเอกสารสิ่งพิมพ์แผ่นฟิล์มเทป หรือแถบ วิดีทัศน์ หรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งอุปกรณ์โสตทัศนศึกษา เทคโนโลยีการศึกษาและอื่นๆ ที่ช่วยส่งเสริมคุณภาพและประสิทธิภาพในการเรียนการสอนนะครับ แนวทฤษฎีและปรัชญา ของการพัฒนาหลักสูตรนะครับ แนวคิดและทฤษฎีปรัชญาการพัฒนาหลักสูตร นักการศึกษาหลายท่านได้กล่าวไว้ว่า ทฤษฎีการพัฒนาหลักสูตรของไทเลอร์ แนวคิดในการพัฒนาหลักสูตรนั้น เริ่มต้นจากคำถามพื้นฐานคำถามดังต่อไปนี้นะครับ 1. จุดมุ่งหมายอะไรบ้างที่สถานศึกษาต้องการ 2. ประสบการณ์ทางการศึกษาอะไรบ้างที่สามารถจัดได้ และ สนองต่อจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ 3. ประสบการณ์ทางการศึกษาเหล่านั้นจะจัดให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไรนะครับ แนวคิดและทฤษฎีปรัชญานะครับ ต่อจากสไลด์เมื่อกี้นะครับ จะประเมินได้อย่างไรว่าประสบการณ์ การศึกษาที่จัดให้นั้นได้บรรลุผลตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดนะครับ โดยมีรูปแบบการพัฒนามีทั้ง 3 ขั้นตอนคือ 1. กำหนดจุดประสงค์ของหลักสูตร 2. การเลือกประสบการณ์การเรียนรู้จัดลำดับก่อนหลัง 3. การประเมินผล แล้วก็ 4. การพัฒนาหลักสูตรนั้น สรุปคือการพัฒนาหลักสูตรนั้นจะต้องมีการสอดคล้องกับสภาพของสังคม พัฒนาการของผู้เรียนความเหมาะสม มีการบูรณาการของประสบการณ์ต่างๆ มีการประเมินผลในขั้น สุดท้ายคือการพัฒนาจะต้องมีการระบบ และต้องอาศัยการพัฒนาอย่างจริงจังนะครับ ต่อจากสไลด์ที่ผ่านมานะครับ แนวคิดและทฤษฎีและปรัชญานะครับ ทฤษฎีการพัฒนาหลักสูตรของฮิลดา ทาบานะครับ เสนอรูปแบบการพัฒนาหลักสูตร ซึ่งกับการพัฒนาหลักสูตรอื่นนั้นคือทาบาจะเริ่มต้นจากการในชั้นเรียนและขณะที่ หลักสูตรอื่นๆ จะเริ่มจากชุมชนรัฐจังหวัดรูปแบบของทาบามี 8 ขั้นตอนคือ 1. วินิจฉัยความต้องการ 2. การกำหนดจุดประสงค์เฉพาะ 3. การเลือกเนื้อหา 4. การจัดระบบเนื้อหานะครับ ต่อจากทฤษฎีเมื่อกี้นะครับ ขั้นตอนที่ 5 และ 6 จะใช้คล้ายๆกันก็คือการเลือกและการจัดกิจกรรม 7. การประเมินผล 8. การตรวจสอบ ความ หรือการตรวจสอบความนะครับ แนวคิดทางปรัชญา กับการพัฒนาหลักสูตรนะครับ แนวคิดทางปรัชญาที่นักพัฒนาหลักสูตรจะทำการศึกษาเพื่อมาเป็นส่วนประกอบพื้นฐานของการพัฒนาหลักสูตร คือการศึกษาแนวคิดที่ส่งผลสะท้อนมาจากสังคม เพราะว่าตัวปรัชญาของมันเองนั้นไม่มีส่วนสัมพันธ์กับ การพัฒนาหลักสูตร แต่แนวคิดทางปรัชญาจะเป็นส่วนช่วยเสริมกระบวนการเกี่ยวกับการคิดการตัดสินใจและช่วยเหลือเหมาะสมของหลักสูตรได้นะครับ ปัจจัยพื้นฐานในการจัดมวลประสบการณ์ในหลักสูตรนะครับ ในการจัดมวลประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียนนั้น ผู้กำหนดหลักสูตรเนี่ยหรือนักพัฒนาหลักสูตรได้อาศัยปัจจัยทางสังคม เศรษฐกิจการเมืองการปกครองปรัชญาและจิตวิทยามาเป็นตัวบ่งชี้จุดมุ่งหมายในการพัฒนาหลักสูตรนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาหลักสูตรนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาหลักสูตรคือการศึกษาถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อพัฒนาหลักสูตร ผู้วิจัยคือภัทราพรโพลเงินนะครับ ได้สังเคราะห์แนวคิดในด้านการพัฒนาหลักสูตรกรมวิชาการที่คิดว่าสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาได้มี2ด้านคือความพร้อมที่มีอยู่ในโรงเรียน เช่น บุคลากร การบริหาร วัสดุอุปกรณ์ ความร่วมมือระหว่างบุคคลโรงเรียนและบุคลากร ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชนหรือท้องถิ่นนะครับ ความพร้อมที่มีอยู่นอกโรงเรียน เช่น ความร่วมมือของชุมชน ผู้ปกครอง หน่วยงาน เป็นปัจจัยหลักนะครับ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการพัฒนาหลักสูตรแบ่งเป็น2ปัจจัยคือ ปัจจัยที่1เลยก็คือปัจจัยภายใน ปัจจัยที่2คือปัจจัยภายนอก ปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาหลักสูตรนะครับ ปัจจัยคือตัวแปรที่อยู่ในระบบโรงเรียนซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาหมายถึงมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์หรือมีอิทธิพลต่อการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาทั้งในด้านการปรับขยายเพิ่มเติม การจัดทำรายวิชาการจัดทำสื่อเสริมหรือการจัดทำกำหนดกิจกรรมเสริมได้แก่ความพร้อมทางด้านบุคลากร ความพร้อมทางด้านสื่ออุปกรณ์และสถานที่ ความรู้ความเข้าใจในเรื่องหลักสูตรของผู้บริหาร นโยบายการบริหาร แล้วก็งบประมาณนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อจาก สไลด์แรกนะครับ คือปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาหลักสูตรนะครับ ปัจจัยภายนอกหมายถึงตัวแปรที่อยู่ภายนอกระบบโรงเรียน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตร ศึกษาในการพัฒนาหลักสูตรนั้นจะเป็นต้องอาศัยบุคคลจากภายนอกหรือชุมชนในท้องถิ่นกันเอง หรือว่าเราจะสามารถเข้าใจหรือว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าหลักสูตรนั้นจะนำมาใช้ได้โดยอย่างไรนั่นคือการมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรเนื่องจากในสภาพปัจจุบันนี้ต้องการเน้นให้หลักสูตรสถานศึกษาที่พัฒนาขึ้นมานั้นได้สะท้อนให้ถึงสภาพปัญหาและภูมิปัญญาท้องถิ่น และสภาพปัญหาสังคมได้นะครับ ได้แก่ความร่วมมือจากชุมชน ความร่วมมือจากผู้ปกครอง การสนับสนุนจากหน่วยงานท้องถิ่นนะครับ กระบวนการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยกระบวนการพัฒนาหลักสูตรมีทั้งหมด 6 ขั้น มีสาระโดยสรุปดังนี้นะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน แล้วก็การกำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตรนะครับ คณะกรรมการดำเนินงานจะต้องร่วมกันพิจารณาว่าหลักสูตรเนี่ยสอดคล้องกับข้อมูลพื้นฐาน โดยจุดมุ่งหมายของหลักสูตรจะระบุสมบัติคุณสมบัติผู้ที่จบการศึกษานั้น มุ่งพัฒนาผู้เรียนทั้ง3ด้านคือ พุทธิพิสัย จิตพิสัย และทักษะพิสัยนะครับ กระบวนการพัฒนาหลักสูตรต่อจากสไลด์ที่ผ่านมานะครับ คือการกำหนดเนื้อหาประสบการณ์การเรียนรู้หลังจากได้กำหนดนะครับ แล้วก็กำหนด การนำหลักสูตรไปใช้เป็นขั้นของการแปลงหลักสูตรไปสู่การสอน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญ ซึ่งเกี่ยวกับ ผู้สอนโดยตรง หลักสูตรจะประสบผลสำเร็จเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นอยู่กับผู้บริหารโรงเรียนครูผู้สอนจะต้องศึกษาทำความเข้าใจและมีความชำนาญในการใช้หลักสูตร ซึ่งครอบคลุมถึงการเตรียมการสอนด้วยนะครับ เพราะว่า ในส่วนนี้ก็น่าจะพูดถึงเกี่ยวกับ การกระบวนการพัฒนาหลักสูตรต่อกับของเมื่อกี้นั่นคือการประเมินหลักสูตร เพราะการประเมินหลักสูตรเนี่ยจะได้ดูผลความสำเร็จของหลักสูตรว่าเมื่อได้นำหลักสูตรไปใช้แล้วนั้นจะ ประสบผลสำเร็จนั้นๆไปแล้วเนี่ยมีคุณสมบัติมีความรู้ความสามารถตามที่หลักสูตรกำหนดไว้หรือไม่ การประเมินเอกสาร การประเมินการใช้หลักสูตร การประเมินผลสัมฤทธิ์ของหลักสูตร การประเมินระบบหลักสูตร แล้วก็การ 6 นะครับ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักสูตร คือเป็นขั้นตอนที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผ่านกระบวนการ การประเมินหลักสูตรแล้ว ซึ่งเมื่อมีการใช้หลักสูตรไประยะหนึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะแวดล้อมและสังคมได้นะครับ เพราะแล้วแต่ขึ้นกับสังคมนั้นๆนะครับ ก็สำหรับกับผมนายณรงค์ฤทธิ์นพสวัสดิ์นะครับ ก็จะขอการอภิปรายแล้วก็ การ present เกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษานะครับ วันนี้ก็กับผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ